สวัสดีครับผม Gaming Cafe ไม่ว่าคุณจะอ้วนเตี้ยเฮียดำถ้าไม่มีอะไรทำก็ให้ดูคุณลุงเล่นเกมฮิว โอ้ยไม่น่าเลยกู มาแบบพี่แป๊ะดูดแหนมเลยซะงั้น แล้วผมวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Super Mega Champion นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะจะบอกว่าไงดีช่วงนี้ติดเกมนี้มากเล่นทั้งวันเลยเกมนี้ยังไงดีคือแบบเกมอื่นแทบจะไม่ได้แตะนะโอเคเอางี้แล้วกันวันนี้ผมจะมาเล่นในโหมด MP นะครับผมเนื่องจากว่าผมได้เพิ่งจะปลดล็อกในโหมดนี้มานะคือจริงๆแล้วแมตช์นี้เป็นตาที่2ผมนะครับเนื่องจากว่าตาแรกที่ผมเล่นมาในแม่งตายไม่เป็นท่าเลยไม่ใช่อะไรหรอกหาปุ่มเปลี่ยนปืนไม่เจอคือแม่งเล่นกันแต่ลูกซองอะต้องบอกว่าพี่เจ๊กพี่จีนี่โหดเหมือนกันนะท่านผู้ชมมาผมจะลองเล่นลูกซองบ้างสิ ไป คือก็เองต้องขออภัยในความกากด้วยนะครับผมอย่าว่ากันนะ โลนี้เฮา ชวบชวบ จุบฟับจุบจับ โบบะไหนอะมึงสวบ มีเพื่อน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 นี่ละมึงโผล่แล้ว เอาดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าตายเอาเลิกนะครับผมคนเกิดมาล้วนเกิดแก่เจ็บตายอยู่แล้วม้วนหน้าหนึ่งที ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับผมในระบบการเล่นใน MP เนี่ยแต่ผมก็จะเต็มที่นะจ๊ะ มา อยู่ไหนจ๊ะฮัลโหลสวบชวบ หนึ่งที โอ้โห จะไม่ให้กูติดได้ยังไงเกมนี้แม่งดูดิโคตรน่ารักเลยอ่ะ อยู่ไหน โอ้ยทำไมมันโล่งๆวะชวบ เฮชเชล เจอแล้วนี่ไงเอาไปกินดิอีน้องชมพูไม่เราลูกซองลูกซองไปทีดิอีกที โดนลัดอีกแล้ว การถูกลัดมันก็เป็นอะไรที่สัจธรรมของสัตว์โลกอีกเช่นกันนะครับผมมา ทุกคนล้วนแต่โดนลัดกันทั้งนั้นกูก็เคยลัดทำกันเฮ้ยไอ้นี่รู้สึกจะแสบว่ะ อย่างนี้ดีกว่าว่ะ โชะ เอาไว้ดิเจอแล้วเจอโจทย์นี่ละมึง ผิวผิวเหรอนี่โหเอ้ยผิวผิว ศพแรกมาแล้วศพแรกผ่านไปศพสองศพสาม ใส่กระสุนเลยวะ เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้กูไปทำอะไรให้มึง ยิงเหมือนโกรธเหมือนเกลียดกันเลยอ่ะ ไป ลบไป นี่เรามือใหม่มันห้าว ฮัลโหล ฮัลโหลจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ ยังอยู่กับที่ไม่ได้เลยว่ะ มามาไหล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  หวังสี่ส้อยต้อยมงฉุยอ่ะศพสองสิงป้อยต่อยอ่ะศพสองมาแล้วมึงเจอโจทย์อีกแล้ว ฮัลโหลนี่เรา นี่ เลยไป thank you เพื่อน ผมก็ลืมปรับความไวในการใช้ปืนลูกซองนะเพราะว่าในBattle Royale มันผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ไงปืนลูกซองส่วนมากใช้ไรเฟิลนะเฮ้ย เอานี่ไปกินหน่อยสิเจ๊การบัสเตอร์ แม่ถ้าโดนเข้าไปเต็มๆนี้รับรองว่าสาแก่ใจเลยทีเดียว ฮัลโหล แน่มาขอดวลหน่อยสิดวลลูกซองหน่อยโอ้ย บักปราบ ไม่ได้ดูแหดดูตีอะไรเลยคนกำลังดวลอยู่เนี่ยเสียมารยาทจริงเลยอ่ะ แม่งเอ้ยเอาใหม่อ้าว นี่เรา กูด้วยกูด้วยกูด้วยเสียมารยาทจริงเลยอ่ะ ชื่ออย่าว่าแต่เขาเลยเราก็เป็นเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ย อะไรมันบึ้มบั่มบึ้มบั่มอย่างไรเนี่ยโอ้ยหน้าแดงแล้วก็โอ้ยโยกย้ายโยกย้าย ฮัลโหลอุ้ยอุ้ย แม่งความเจ็บปวดที่งดงาม ยังอยู่นะยังอยู่นะพี่ยังอยู่นะจ๊ะยังอยู่ไหม ไปไหน เราชนะเว้ยเราชนะเหรอโครงการเราชนะเอาไปดิกระสุนคนละครึ่ง ลูกซองคนละครึ่งเหรอเป็นไงเรา โด มาโอ้โหสายม่วงเต็มเลยไอ้ฝั่งนั้นสายชมพูนี่เราโอ้โหมันเจ็บสอง เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ กันบัสเตอร์เข้าไป ไม่แม่นเว้ยแต่ขยันยิง เดี๋ยวไขกระสุนกัน พี่ชุเผื่อมีคนรักไม่มีนะจ๊ะ ไหนนะ เวิร์บ เวฟ นี่ละนี่เราโบบะโบบะเข้าไปโบบะเข้าไปโบบะเข้าไปขยันวิ่งหน่อยหนูโอ้โห เฮ้ย ตึงชะมัดเลยว่ะแต่เกมนี้แม่ง ในโหมด MP แม่งน่าเบื่ออย่างแล้วจับคู่โคตรนานเลย 2-3 นาทียังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย แต่ก็จับทีก็แบบว่ายังไงคุณภาพกันนะท่านผู้ชม ชวบ มาขอหล่อยมั้งสิ มีใครอยู่ข้างบนไหมจ๊ะ ไม่เราไม่โดนไม่โดนไม่โดน ม้วนหน้าหนึ่งที ไม่ละมึง เอาดิ หลบดิจิตอลโบบะโบบะโชว์ดิสเวป เฮ้ยอันนี้แม่งคมจริงว่ะ ยอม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 กูยอมใจมึงเลย หายเอากูไปเล่นบ้านเลยไหม เฮ้ย ไม่เอาโอ้โห แม่ มาสิมาสิโยกโยกที นี่อะไรเจ๊ นี่ละโอ้โห ปิดจ็อบจ้า เฮ้ยปวดนิ้วเหลือเกิน โอ้ย ทุกคนทำเต็มที่แล้วเฮ้ย ช่วงแอปเป็นยังไงล่ะฮะเกิดกรุ๊ป4 คิวโอ้ยโอเคแล้วครับผม ดีกว่าตาแรกเยอะเลยตาแรกแม่งผมฆ่าได้แค่คิวเดียวเอง เฮ้ยก็เต็มที่แล้วนะครับผมก็ยังไงมันก็ยังเป็นแค่ตาแรกของผมนะ แต่ก็ต้องบอกว่าฝ่ายนั้นแม่งโหดจริงว่ะคนจีนเนี่ย ยังไงเดี๋ยวผมก็จะพยายามฝึกซ้อมในโหมด MP นี้ให้อีกเยอะๆนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อย่าไปท้อครับชีวิตมันต้องสู้ต้องบู๊สู้ต่อไป สักวันหนึ่งโครงการเราชนะก็จะมาถึงเราอย่างแน่นอนนะครับผมต้องบอกว่า พอแรงเริ่มสูงแล้วแม่งก็เริ่มเจอแต่คนโหดๆว่ะเอ้ยมันก็เป็นเหมือนกันทุกเกมนะ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของผมในวันนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมผิดพลาดประการใดไปหรือไปล่วงเกินใครก็ต้องขอกราบขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ เล่นเกมรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอย่าให้เกมดีๆเหล่านี้มาทำลายมิตรภาพของเราได้หากข้องใจก็ไปนัดหนึ่งหนึ่งกันเอานะจ๊ะสนงสนายอะไรก็ว่าไป สุดท้ายนี้กระผมต้องขอกล่าวคำว่าเมืองไทยสบายดีนะพี่น้องเกมมิ่งคาเฟ่คุณลุงเล่นเกมสวัสดีครับจุกรูไอ้ยะใช่ใช่